เอ้า เซฟทอดไปแล้ว
เซฟทอด
นี่จ้ะ
ลดแก๊สอีกจักหน่อยลูก ลดอันนั้นเนื้อมันน้อยแดงแห้งเห็นบ่น่ะ เออ ขึ้นอีก ขึ้นอีก มันดับดิ
บ่ดับ
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เรียบร้อยละ
โฟกัสโชว์ฝีมือเองวันนี้สุดแซ่บ ทอดไข่ครับ เมนูแรกของบ้านเลยครับ ยังไม่เคยทำอะไรเลย เพราะว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่กำลังทำซิงค์วันนี้ ถ้าซิงค์ตัวนี้เสร็จก็จะโอเคครับ พรุ่งนี้ก็เสร็จ นี่ครับ สองสาวหนึ่งหนุ่มครับ ทอดไข่เอง
เฮ็ดหยัง เอ้า
กินน้ำก่อน
โอเค
ที่คนใด
ทำเป็นไหม พลิกดูลูก พลิกได้ปะ อันนี้ลูกสาวใช่ไหมครับ
เซียนมึงอ่ะ
ไอ้กระทะอันนี้มันจะบ่ติดกระทะเด้
เละ บอกให้พลิกเละ เกลือลง
ได้ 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 ยกขึ้นสูงๆ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ได้ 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 ได้
ไปอ่ะ
เอา เขาก็คอยพีกลับคืนไง เออ นั่นแหละ ได้ ได้
คันสิพีใส่ดีๆ บ่ได้
อะไรพวก
เอา อย่าเฝ้าไอ้นี่กัน ไม่ บ่เป็นหยังหรอกลูก ส่ำนั้นก็ได้อยู่
ก็ไม่ได้
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่แบบว่าบ่ได้ ปาดมาบ่ได้ พอละจ้ะ วัดบุญจัก
แก้วปิดแก๊ส ถูกแล้ว ปิดแก๊สดิลูก ปึ๊บ แล้วก็ปิดหัวข้างในด้วย เมนูแรกครับ ให้ลูกๆทำนะครับผม ไป
หมุนไปทางขวามือมาปิดน่ะ
ไปเอาจานมาไป
ปิดทางซ้ายเหรอ
ครับ